กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในนิวข่าวค่ำนะคะ พูดถึงเจ้าพายุโนอึลต้องบอกว่าตอนนี้ยังคงพ่นพิษหลายจังหวัดเลยคุณนุ่น คือฝนยังตกหนักอยู่ในหลายพื้นที่เลยนะคะ ส่งผลทำให้ที่นาของเกษตรกรเนี่ยรวมถึงบ้านเรือนได้รับความเสียหายกันด้วย พาไปดูกันหน่อยเริ่มกันที่อำเภอภูผาม่านที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้มีน้ำป่าไหลหลากนะคะ มาตามลำน้ำเชิญล้นตลิ่งเป็นครั้งที่2แล้ว แล้วก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนใหญ่พื้นที่ที่เห็นนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะคะ แล้วก็เป็นบ้านเรือนของประชาชนซะส่วนใหญ่ที่บ้านเซินเหนือ แล้วก็บ้านเซินใต้ของตำบลโนนคอมค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำลำน้ำเชิญในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่ามีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกหนักทำให้ต้องเร่งระบายน้ำออก จึงขอให้ประชาชนเตรียมรับมือกับมวลน้ำปริมาณมากเอาไว้ด้วยค่ะ
ค่ะสลับไปดูที่จังหวัดกาฬสินธุ์บ้างนะคะคุณรือชัยจำปานินผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวหรือเขื่อนลำปาวบอกว่าจากการคาดหมายว่าน่าจะได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนโนอึลจะมีน้ำเติมเข้าเขื่อนถึง200ล้านลูกบาศก์เมตรแต่กลับมีน้ำไหลเข้าอ่างเพียง18ล้านลูกบาศก์เมตรเท่านั้นถือว่าเป็นปริมาณที่ต่ำกว่าที่คาดการไว้มากนะคะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพายุโซนร้อนโนอึลเคลื่อนที่เร็วและตกหนักบริเวณท้ายเขื่อนทำให้ช่วงที่ผ่านมาในเขตพื้นที่เหนือเขื่อนปริมาณฝนน้อยส่วนพื้นที่ท้ายเขื่อนใน4อำเภอมีปริมาณน้ำฝนสะสมค่อนข้างมากจึงเป็นผลดีต่อพืชผลทางการเกษตรค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าทิศทางพายุเขาตัวพายุเคลื่อนที่เร็วและมีทิศทางอยู่ด้านท้ายเขื่อนดังนั้น ฝนชุดนี้จึงไปตกที่ด้านท้ายเขื่อนเป็นส่วนใหญ่กล่าวคือในเขตอำเภอเมืองอำเภอยางตลาดอำเภอกำมะลาไสยเนี่ยมีฝนตกสะสม4วันรวมกันประมาณ160มิลลิเมตรแต่ส่วนนี้เป็นผลดีที่ทำให้ มีน้ำ ที่ใช้ในแปลงนาสำหรับเกิดก่อนที่ทำ นาปีนะครับก็ทำให้ระดับน้ำในแปลงนาก็สูงและที่สำคัญคือทำให้เราประหยัดน้ำจากคลองชลประทานจากอ่างเก็บน้ำเราก็ ลดตรงนี้ลงไปนะครับเชื่อว่าน้ำที่อยู่ในแปลงนาที่ตกในคราวนี้อยู่ได้ 10-15 วันไปอย่างน้อยก็ทำให้เราสามารถประหยัดน้ำที่เราต้องส่งเข้าไปแล้วเราเก็บน้ำไว้
ส่วนที่จังหวัดพิจิตรก็ได้รับอิทธิพลจากพายุโนอึลเช่นเดียวกันนะคะ น้ำก็ไหลท่วมบ้านเรือนของประชาชน ชุมชนตลาดใต้ในเขตเทศบาลตำบลทับคล้อจำนวน 80 หลังคาเรือนค่ะ และในชุมชนสวนโพอีก 12 หลังคาเรือน ระดับน้ำก็สูงกว่า 1 เมตร ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะ ในเรื่องของการสัญจรเข้าออก ต้องใช้สะพานปูนมาทำเป็นทางเดินชั่วคราว เพื่อใช้เดินเข้าออกภายในชุมชนค่ะ
ค่ะปิดท้ายกันที่จังหวัดชัยนาทนะคะแม้พายุโนอึลจะค่อยๆสลายตัวไปแล้วแแต่ยังส่งอิทธิพลให้ฝนตกต่อเนื่องค่ะ โดยมีฝนตกมาเกือบ1สัปดาห์แล้ว นาข้าวของเกษตรกรหลายๆรายก็ได้เริ่มได้รับผลกระทบนะคะ เพราะว่านาข้าวเนี่ยเพิ่งหว่าน มันยังโตไม่พอจะพ้นน้ำ ชาวนาก็เลยต้องใช้เครื่องสูบน้ำมาระบายน้ำออก ไม่ให้ยอดข้าวจมอยู่ใต้น้ำแล้วก็ได้รับความเสียหายค่ะ
ขณะที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ว่าร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออก ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ก็จะมีฝนในบางพื้นที่ด้วยค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ
ค่ะ